สวัสดีครับพบกับ Channel Nicky TV ครับ วันนี้จะมาแลกเงินเกม Thetan Arena นี่ ตอนนี้เหรียญก็ได้ 896 เหรียญนะครับ ก็สามารถเคลมได้แล้ว ถ้าเราเคลมครั้งนี้อีก 2 วันจะเคลมได้อีกครั้งหนึ่ง โห ตอนนี้ ราคาเหรียญร่วงครับ ดูในเว็บ PooCoin ได้ฮะเหลือ 0.34 US ดอลลาร์เท่านั้น ก็ตกแค่ 10 บาทอะประมาณนั้นอะ แต่จะโดนหักค่า fee ค่าแก๊ส ค่าอะไรอีกครับ มา swap ก่อน อันดับแรกนะ ก็เข้า Pancake Swap นะ แล้วก็ Connect Wallet MetaMask นะฮะ นี่เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ Connect ไปละ จริงๆผมมี extension อะไรเนี่ยส่วนเสริมอยู่ ก็ไม่ต้องสนใจครับ ก็ swap ผ่าน Pancake Swap นะฮะ เหรียญที่ผมมีอะครับคือ BNB ใน Pancake นะฮะ เอ้ย ใน MetaMask นี่ เราก็มาเปลี่ยนนี่ครับ เป็น THG ครับ THG THG นะฮะ เพราะว่าที่เราต้องใช้ swap เป็นเหรียญ THG เนี่ย เพราะว่าในเว็บ Thetan Arena เนี่ย จำเป็นนะฮะ จำเป็นที่ใช้เป็นค่าฟรี เดี๋ยวผมขอ add เหรียญก่อน Manage Token ผม add ไป THG เอา address จากเหรียญเนี่ย ได้ในเว็บ CoinMarketCap นะฮะ แล้วก็พิมพ์ THG ลงไปครับ คลิก Copy address นะฮะ แล้วก็มาใส่ใน Pancake Swap นี่จะขึ้นละ THG Thetan Game ก็กด Import นะฮะ อันสองไม่เป็นไร อยู่ใน chain ของ Binance Smart Chain นะฮะ ปั๊บได้ละ กด Max เลย เราสามารถแลกได้มากสุดแค่ 0.05 ครับ ได้เหรียญ THG 2 เหรียญไปกด swap เลย ลุย Price Update ไปดูว่าผมอ่ะจะโอนค่าแก๊สพวกเนี้ย ต้องเช็คก่อนนะฮะ เช็คก่อนนะฮะ Pancake Swap Finance โอเค ยืนยัน โอเค Transaction Submit แล้วคราวนี้เราก็มาดูในเว็บ Thetan Arena ฮะผม log out ก่อน แล้วก็ Connect Wallet ครับ Connect ใหม่นะครับ นี่ก็จะให้ Confirm MetaMask นะฮะ Confirm MetaMask นะฮะ เข้าไปใน Wallet นะ มีละ Deposit ฮะ เข้ามาเป็นเหรียญ THG 2 เหรียญนะครับ ไม่รู้ต้องกดฝากหรือเปล่า อัน Deposit หมดเลยแล้วกัน เผื่อเราถอนออกครั้งหน้านะครับ ไม่รู้จะพออีกหรือเปล่านะ มี 2.063 อ่ะ ก็แลกมาเลย 2 อัน 2 เหรียญปั๊บ นี่ confirm อีกรอบนะ ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะ ได้เอาเงินมาใช้ครับเพราะว่าจะได้ไม่เป็นกำไรทิปนะฮะ ไปเล่นเกมอื่น รอ process อยู่นะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีถอนเหรียญนะครับ จากเกม Thetan Arena ครับ เพื่อเข้า Binance นะ เอ้ย เข้าไป MetaMask ก่อน เดี๋ยวผมจะโอนจาก MetaMask เนี่ยไป Binance แล้วก็ P2P Binance ออกมาครับ ช่วงนี้ก็อันนี้อยู่ครับ PooCoin ฮะ เลื่อนเลื่อนลงเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้ยัง0.34 อยู่นะครับ โอ้โห สุดจัดนะฮะ ศูนย์ละ แล้วคราวนี้มากดเคลมฮะโอ้แต่ GTHG ยังไม่เข้านะฮะ ยังไม่เข้านะฮะเราต้องรอก่อนนะครับ Awesome success แต่มันไม่ไปนั่นวะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วนะฮะ ปั๊บ ปั๊บ พอหรือเปล่านะฮะ อ้าว พอนะฮะ กดเลยครับ เคมจะไปรอมะเขือแตงอะไรล่ะครับ นี่ เคมครับ ไม่ไม่รู้ติดทำไมเนี่ย สงสัยใช้เสียงโน้ตบุ๊กกันเนี่ย เนี่ย อ้าว อันนี้มัน deposit ผมไปดูแล้วครับ ข้อมูลสามช่องบนนะครับ จะเป็นกระเป๋า MetaMask เรานะครับ ส่วนสามช่องล่างเนี่ย จะเป็นเงินในเกมนะครับเนี่ยครับ in game currency นะฮะ ส่วนสามอันบนเนี่ยจะเป็น wallet คือตอนเนี้ยเงินใน wallet ผมเนี่ย MetaMask เนี่ยอยู่เท่านี้นะครับ ส่วน THC มีเท่านี้ 896 ส่วน THG ไม่มีนะครับ เพราะว่า THG ผมโอนจาก MetaMask ลงมา in game currency แล้วมาอยู่ตรงนี้นะครับ มันอยู่ตรงนี้ครับ 1.166 นะครับ แล้วคราวนี้เราไปเช็คในกระเป๋า MetaMask เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะฮะ ก็มีเนี่ยครับ BNB มีเท่านี้ WBNB มีเท่านี้ แล้วก็ THC มีเท่านี้นะครับ คลิกเข้าไปเนี่ยครับ แล้วคราวนี้เราจะเอาเข้า Exchange ไหน Bitkub Binance อะไรก็แล้วแต่เรานะฮะ เพื่อที่จะถอนเงินออกมาจากระบบ เรียบร้อยนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ